ราศีที่ผอมแล้วโอกาสและโชคจะเข้ามานะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าราศีที่ผอมเนี่ยราศีไหนที่มันจะปังกันบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เริ่มกันที่กลุ่มราศีแรกนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกันตรงนี้ก่อน กดให้ก่อนนะครับนะ มาเริ่มกันที่กลุ่มราศีแรกนะครับนั่นก็คือชาวราศีอะไร ชาวราศีเมถุนครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าผอมเนี่ยเอ้ยทำไมอะผอมแล้วมันไม่ดีอะดีครับ มันจะดีในเรื่องของ productivity ครับ แล้วก็ creative ต่างๆของคุณจะเข้ามานะครับ รวมถึงโชคที่จะเข้ามาจากแดนไกลหรือออนไลน์นะครับมาแน่นอนนะครับ ราศีที่2นะครับนั่นคือชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์ได้ข่าวดีครับ มีเกณฑ์จะได้โอกาสอะไรใหญ่ๆโผล่เข้ามานะครับ ความผอมของคุณก็ไม่ได้แปลว่ามันจะแย่เสมอไปจริงไหมครับนะ ราศีที่3นะครับนั่นก็คือชาวราศีอะไร ชาวราศีกันนั่นเองนะฮะ ชาวราศีกันเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างเยอะครับ โอกาสจากการหยิบยื่นจากผู้คนก็ได้ครับ หรือมีโชคจากลาภลอย ลาภลอยก็โผล่มานะฮะ ราศีที่4นะครับนั่นก็คือชาวราศีอะไร นั่นก็คือชาวราศี ธนูนั่นเองนะฮะ ชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างเยอะมากครับ ที่จะเห็นอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นโชคเป็นโอกาสไปหมดเลย เรียกว่ายิ่งเดินทางก็ยิ่งเจอ หรือแม้กระทั่งไปเจอใครก็เฮ้ยอันนี้ก็ทำได้เรียกว่าความฉวยโอกาสเนี่ยโชคของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสี่ราศีที่ผอมแล้วจะได้โชคได้โอกาสอะไรแปลกๆโผล่เข้ามา เพราะฉะนั้นคุณอย่าเสียใจไปนะ ถึงไม่อ้วนคุณผอมคุณก็ดวงดีได้ ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดวงดีๆฝากกดติดตามอาจารย์แบงค์และกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ เจอกัน